โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาในเซิร์ฟเวอร์ Venta Of Roleplay นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมก็จะรีวิวสำหรับระบบที่น่าสนใจของภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟแนว Roleplay นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ด้วยนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมเนี่ยยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์และก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั่นเองเนาะโอเคนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยเนาะทุกคนสำหรับการทำคลิปของผมนะครับผมก็หายไปเกือบอาทิตย์เลยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่พอดีผมติดภารกิจก็คือไม่ได้ภารกิจอะไรมากท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจเวลาเราเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะก็แบบมันจะมีงานอะไรเราทำแบบโอ้โหปวดหัวครับช่วงนี้นะคือผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมก็โอ้โห drop จากการเล่นเกมไปค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมก็วันนี้มาให้หายคิดถึงกันแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมคิดถึงหรือเปล่านะงั้นเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวท่านผู้ชมก็มารับชมกันเลยแล้วกันเนาะก็อย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมี whitelist นะครับผมต้องพูดแบบประเด็นแรกเลยว่าเซิร์ฟมี whitelist นะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยมี whitelist แล้วแม่งยุ่งยากอะไรอย่างงี้นะครับคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรเลยแค่เราไปใน Discord นะครับแล้วก็ไปกรอกข้อมูลนะครับก็มันจะมีรายละเอียดเนี่ยระบุบอกเอาไว้ใน Discord นะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดูได้นะครับไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับแค่ไปกรอกเสร็จก็ได้ whitelist เลยนะครับทาง Discord เนาะหรือว่าใครจะทักเพจไปก็ได้นะครับเพราะว่ามีคนแอดมินนะครับมีแอดมินให้ยศอยู่นะครับให้ whitelist อะนะครับเอาละเรามารีวิวสำหรับเด็กใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับเข้ามานะเราจะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับแล้วก็ได้รับรถฟรีด้วย1คันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเรียกให้ดูนะก็สำหรับการเปิดกระเป๋าเซิร์ฟเวอร์ก็กดปุ่ม Y นะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเนาะเราก็สามารถดูกระเป๋าได้ที่อันแรกเลยนะครับ Inventory นะก็จะมีทั้งหมด3อย่างนะครับมี อันนี้อะไรอะพิซซ่าอ๋อมันคือพิซซ่านะครับทุกคน คือจะให้อาหารกับน้ำมาแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ปุ่ม Y เนี่ยมีอะไรอีกมี stat GPS ต่างๆนะครับสามารถดูได้เนาะแล้วก็สามารถกดที่ skin ตรงนี้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อ skin ไงมันก็เลยแบบไม่มี skin ให้ดูนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นปุ่มเปิดโทรศัพท์แบบยังไงอะมันเร่งด่วนอะคือแบบเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดในกระเป๋านะครับก็กดตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะแล้วใครที่จะต้องการกดทวิตก็ดูได้นะครับจะพิมพ์ข้อความทวิตอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนก็เบื้องต้นน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ระบบตรงนี้นะครับจุดเกิดก็จะมีร้านขาย skin นะครับเราก็สามารถเลือกซื้อ skin ได้นะครับก็ราคา500ต่อ skin เนาะคือมันจะมีระบุอยู่นะครับว่า skin ไหนที่สามารถซื้อได้บ้างนะครับสมมติผมต้องการเป็น22นะเอาเป็น22ละกันกดซื้อมานะครับซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าตัวละครเราจะไม่เปลี่ยนนะวิธีการเปลี่ยนกดปุ่ม Y นะครับแล้วก็ไปที่ skin นะครับผมเดี๋ยวนะ มันต้องยังไงอ๋อต้องกดที่ในกระเป๋านะทุกคนแล้วก็กดใช้นะนี่นะครับก็จะเปลี่ยน skin แล้วนะครับคือถ้าเราจะถอดล่ะถอดตรงนี้ได้เลยปะอ๋อนี่ไงมันเป็นการถอด skin นะทุกคนเนี่ยถ้าสมมุติเราใส่ใช่ปะปุ๊บเนี่ยใส่ปุ๊บต้องการจะถอดกลับไป skin เดิมก็กดที่คำว่า skin นะปุ๊บนี่เห็นปะก็จะเปลี่ยน skin ให้เราเลยนะครับโอเคไหนๆเราซื้อมาละใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับมีถังขยะนะครับ สามารถคุ้ยขยะได้นะเรากดปุ่ม N แล้วก็คุ้ยขยะไปนะครับปึ๊บได้อะไรเอ่ย โอเค เปิดมาดูซิผมได้เป็นกล่องโฟมมานะครับ แล้วก็ด้านในนะครับผมด้านในก็จะมีเนี่ยร้านค้านะครับเราก็สามารถกดปุ่ม N นะครับ เพื่อ ซื้อของต่างๆได้นะครับ ก็เป็นของทั่วไปนะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะครับ จุดเกิดไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะ ลืมไปตรงนี้มีข้อแนะนำด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้พยายามอย่าวิ่งแล้วกระโดดนะ ถ้าวิ่งกระโดดมันจะล้มนะครับทุกคน เนี่ยดูได้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นนะ มันจะมีแนวทางการเล่นอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์ โอเค แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น garage นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูนะ เราจะลองเรียกรถดูครับ กดปุ่ม H นะครับ นี่เราจะได้รถคันนี้มานะครับ นี่ได้รถฟรีมา 1 คันนะครับ ก็กดปุ่ม N สตาร์ทรถได้เลยนะครับผม นี่เห็นปะ นี่คือรถฟรีสำหรับเด็กใหม่นะครับ จะได้ทุกคนนะครับ เข้ามาปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะ มาครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบต่อไปนั่นก็คือเป็นระบบยืน AFK นะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายอย่างนี้นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวงสีน้ำเงินนะครับ สามารถดูได้ใน map นะเนี่ยวงสีน้ำเงินก็คือวงที่เป็นจุดยืน AFK นะครับ คือเราเข้ามาในวงนี้ปุ๊บเราก็สามารถมายืน AFK ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ในจุดนี้นะครับจะไม่สามารถทำร้ายร่างกายกันได้นะเป็นจุด safe zone นะครับเนี่ยเราเป็นเงี้ยแล้วก็เราก็พับจอไปเล่นอย่างอื่นได้เลยนะครับเวลาออนไลน์ AFK มันก็ขึ้นบอกอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งมันคงที่นะ สมมติท่านผู้ชมออกจากจุดไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองขับรถออกจากจุดดูนะ เวลามันจะแบบหยุดอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือมันจะไม่รีใหม่นะไหนดูนะลองขับออกก่อนนะครับ โอเคขับออกละนะครับ เดี๋ยวให้มันหายก่อนนะ ปึ๊บเมื่อกี้เป็น 76/3600 ใช่ไหมเราขอขับรถเข้าไปที่จุดเหมือนเดิมนะ เข้าไปปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มเป็น 77 เลยเห็นปะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการยืนเนี่ยถามว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญ AFK นะครับ ถามว่าเหรียญ AFK เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็แอดมินบอกมานะครับ ว่ามันสามารถอัพกระเป๋าได้นะครับ หรือว่าเป็นการตีของแฟชั่นก็ได้เหมือนกันนะครับ มาครับทุกคนระบบต่อไปนะครับ นั่นก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าโซนลองอาวุธนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะลองอาวุธได้ฟรีทุกชิ้นเลยนะครับเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ เราก็สามารถดูได้ใน GPS นะครับเนี่ยจุดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนมันจะเป็นประมาณนี้นะโซนเป็นสีเทาๆดำๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เราสามารถไปเบิกอาวุธตรงนี้ได้นะครับ กด N นะครับ แล้วก็เบิกอาวุธระยะประชิดนะครับ ซึ่งอาวุธก็จะมีตั้งแต่ สนับมือกระบองตำรวจอะไรต่างๆนะครับคาตานะก็มีนะครับ ทุกคนก็เราสามารถมาซ้อมอาวุธกันได้นะครับ ทุกคนสำหรับใครต้องการจะมาซ้อมนะ มาครับทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นเลเบลต่อยนะครับ ทุกคนจุดนี้เนี่ยจะเป็นชื่อว่าเลเบลซ้อมต่อยนะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะครับจะไม่มีอาวุธให้นะครับ มันจะเป็นจุดเลเบลก็คือจุดไร้กฎหมายนะครับ เราสามารถมาต่อยหรือว่ามาตีมาเล่น story กันที่นี่ได้นะครับ ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นวงสีแดงๆนะครับ เป็นจุดเลเบลนะตรงนี้ มาครับทุกคนก็สำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุด Rebel craft ของนะครับก็สำหรับจุด Rebel ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ craft ของต่างๆนั่นเองนะครับคือที่เรารีวิวไปก็คือเป็น Rebel ที่แบบต่อยตีกันอะไรอย่างนี้นะครับแต่จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เอาไว้ craft นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมีเป็นตู้เซฟนะครับแน่นอนว่าเราต้องมีกุญแจก่อนนะครับถึงจะเปิดตู้เซฟใช้งานตู้เซฟได้นะครับ แล้วก็มี ATM ด้วยนะครับเพื่อใครจะเบิกตังอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเนี่ยเราสามารถทำได้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น craft item ทั่วไปนะครับกดปุ่ม N นะครับแล้วก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้นะเนี่ยสมมติเราต้องการจะ craft เป็นเสื้อเกราะนะครับก็จะใช้ของประมาณนี้เนาะในการ craft นั่นเองโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับสร้างกุญแจตู้เซฟก็แน่นอนว่าเอาไปใช้กับตู้เซฟตรงนู้นนั่นเองเนาะโอเคมาครับต่อกันเลยตรงนี้นะครับจะเป็นคลังเก็บของแบบอะไรเนี่ยสร้างอาวุธนั่นเองนะก็คือการ craft อาวุธนะครับจริงๆมันจะมีรูปขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะ ต้องเอา mod ออกก่อนเอาออกปุ๊บแล้วเราก็เนี่ยดูได้นะครับเห็นไหมก็จะมีตั้งแต่สนับมือไปยันถึงปืนอะไรปืนช็อตของตำรวจก็ในส่วนอาวุธจะเป็นประมาณนี้ตัวนี้จะเป็น storage นะครับก็จะเป็นเอาไว้ใส่ของนะใส่ของเพื่อเอา craft นั่นเองนะท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจกันอยู่ในจุดนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับเพิ่ม ช่องกระเป๋าอะนะครับอัพกระเป๋านั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปเลยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดตลาดล่างนะครับก็สามารถมาได้ตาม GPS เลยเนาะเราก็เดินเข้าไปเลยนะครับสำหรับตลาดกลางเราก็นี่มาขายของได้กับพ่อค้าตลาดกลางเลยนะครับเวลาเราทำงานมาเนี่ยเราก็มากดปุ่ม N แล้วก็ขายของที่นี่นะครับทุกคนก็จะมีของให้เราขายเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าตลาดนะครับมันจะมีเป็นจุดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคน เห็นเป็นกล่องของขวัญไหมนี่นะครับ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับก็จะเป็นกล่องที่รับตามเลเวลนะครับหากเราเลเวล2ก็จะได้ของตามนี้นะครับเนี่ยเลเวล40นี่ได้เป็นรถ bullet เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของขวัญแล้วก็ตรงนี้ login รายวันนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมที่เข้ามา ในแต่ละวันก็มา login ซะนะครับกดปุ่ม N นะครับแล้วก็รับไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมก็รับเรียบร้อยแล้วแต่มันจะรับต่อไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเรากดรับไปแล้วนะครับต้องรอวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดแลกของรางวัลนะครับบัตรที่เราได้มาเนี่ยก็สามารถนำมาแลกเป็นบัตร login รายวันจำนวน10ใบนี่คือยังไงผมไม่มั่นใจอ๋อนี่ไงจะได้รับเป็นเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยเห็นปะได้กล่องซ่อมด้วยนะครับคือมันจะมีของบอกอยู่นะอย่างเช่นอันเนี้ย30เนี่ยจะได้เป็นอะไรเนี่ยกล่องซ่อม20เลยนะเยอะใช้ได้เลยนะครับแต่เราไม่พอนะครับต้องออนไลน์ให้ครบนะครับแล้วก็แฟชั่น rare ประจำเดือนอันนี้เนี่ยลองดูซิคืออะไรนะครับอ๋อมันจะเป็นของแฟชั่นนะครับก็เป็นแฟชั่นต่างๆนะผู้ชมก็สามารถมาดูได้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นร้านขาย skin เหมือนเดิมนะหากใครต้องการจะซื้อ skin ก็มาซื้อหน้าตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ATM อะไรประมาณนี้นะครับผมลืมไปนะครับทุกคนว่าที่จุดนี้เนี่ยมันจะมีเป็นจุดอาบน้ำด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะเราเดินเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับสามารถกดปุ่ม N อาบน้ำได้เลยนะครับแต่เราต้องมีสบู่ด้วยเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอาบน้ำแล้วก็อีกฟากหนึ่งเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดนอนหรือเปล่าลองดูซิ เข้าไปครับปึ๊บนี่นะครับเป็นปุ่มนอนเป็นจุดนอนนะครับโอเค <laughs> ลิ้นเริ่มพันนะครับ มาครับทุกคนก็มาที่ระบบงานกันบ้างนะครับสำหรับงานนะก็จะมารีวิวงานแรกกันเลยนะครับงานนี้เนี่ยก็จะเป็นงานเก็บฟักทองนั่นเองนะครับเราก็แค่เดินไปแล้วก็กดปุ่ม N เพื่อเก็บฟักทองนั่นเองนะครับทุกคนก็งานนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเนาะสำหรับงานภายในเซิร์ฟก็มีหลายงานนะครับเราก็สามารถดูได้ใน GPS เหมือนเดิมเลยนะครับ เก็บปุ๊บนะครับก็จะรับฟักทองนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถนำไป process ได้ที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีจุด process อยู่นี่เห็นไหมแปรรูปฟักทองนะครับกดปุ่ม N นะครับเพื่อทำการแปรรูปไปเลยนะระบบงานในเซิร์ฟก็ทำไม่ยากนะครับทุกคน process ปุ๊บเราก็ไปขายได้ที่ตลาดนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็งานนี้เป็นงานถูกกฎหมายนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูงานผิดกฎหมายกันบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าด้านซ้ายบนนะครับเห็นไหมเมื่อเราขึ้นมอไซค์นะครับมันบอกว่าห้ามใช้มอไซค์ในการทำผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับมันจะย้ำเอาไว้นะแล้วก็การขี่มอไซค์เนี่ยต้อง slash นะครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าทางเซิร์ฟนะครับตำรวจจะเคร่งเรื่องหมวกกันน็อกนะจะจับด้วยนะสำหรับใครที่แบบไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเมนูให้กดเยอะนะครับแล้วก็กดเป็นเนี่ยใส่หมวกกันน็อกสีอะไรไปอ่ะสีม่วงแล้วกันเนี่ยใส่ไปนะครับเห็นไหม ใส่หมวกกันน็อกนะครับโอเคครับทุกคนก็ระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นตลาดมืดนะครับ สำหรับระบบนี้นะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าจะเป็นจุดผิดกฎหมายนั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าเราจะมารีวิวระบบผิดกฎหมายกันบ้างนะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะครับจะมีเป็นจุดวิ่งดินปืนนะครับนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพ่อค้านะครับขาย ของต่างๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ งานผิดกฎหมายนะครับหรือว่างานดำนั่นเองนะก็จะแบบเป็นการขายดินปืนขายยางรถยนต์ปูนสายไฟอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีคุยขยะเหมือนเดิมครับ <laughs> นะจุด ทำงานดำก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นตลาดมืดเฉยๆนะเป็นจุดรวมจุดขายนะครับแต่เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีแบบงานผิดกฎหมายด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในแต่ละงานแล้วกันนะครับมาครับทุกคนก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดขโมยสายไฟนั่นเองนะครับหรือว่านั่นแหละ คือสำหรับจุดนี้เนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยจกไปเนี่ยเราต้องดูเลือดเราดีๆนะเพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยมันแบบเลือดลดก็มีนะเพราะว่าไฟช็อตอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนเพื่อความสมจริงไงเดี๋ยวลองดูไหมนี่ไงกดปุ่ม N ปุ๊บนะครับผมก็ ขโมยไปอ๋อต้องเลเวล3ด้วยนะแต่ว่าแอดมินบอกว่าระบบคร่าวๆก็คือถ้าเรามาจกสายไฟเนี่ย ถ้าหากว่าทำไปแล้วไม่ดูเดี๋ยวต้องดูเลือดด้วยนะคือมันสามารถช็อตจนตายได้เลยนะครับทุกคนซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ลองมาทำกันดูนะผมก็ว่าเป็นอะไรที่มันเจ๋งดีเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับทุกคนก็ระบบคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางเซิร์ฟ Venta นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับทุกคนสำหรับใครที่แต่งงานภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่าเป็นคู่รักกันนั่นเองนะครับก็จะมีงานพิเศษให้นะครับงานนี้เนี่ยทำได้เฉพาะคนที่เป็นคู่รักกันเท่านั้นนะครับก็คือคนที่เคยแต่งงานนั่นแหละนะครับส่วนใครไม่มีคู่ก็อดนะครับ นะสำหรับงานนี้เนี่ยจะเป็นงานเก็บ มันไม่ใช่งานหรอกมันเป็นแบบจุดเก็บดอกไม้นะครับเพื่อนำไปแลกของได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะเป็น เมนูสำหรับคู่รักนะครับซึ่งผมยังไม่มีคู่นะครับมันก็เลยดูไม่ได้นะครับมันจะมีแบบอะไรให้เราทำเยอะมากนะสำหรับคู่รักนะครับเหมือนว่าจะเก็บไว้แลก skin คู่รักอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับที่แอดมินบอกผมเนาะแล้วก็นะครับแอดมินฝากบอกมานะครับสำหรับใครที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้เติมคูณ2ถึงสิ้นเดือนนะครับหากใครเติม100ก็จะได้200อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนก็คือ rate มันจะแบบคูณ2นะครับสำหรับตอนนี้นะแล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับตอนนี้เปิดรับนะครับหน่วยงานจะมีทั้งหมด2หน่วยงานนะครับทางเซิร์ฟเวอร์ก็มีตั้งแต่ตำรวจแล้วก็หมอนั่นเองนะครับช่างนั้นไม่มีนะครับก็คือเราสามารถแต่งรถได้ด้วยตนเองเลยนะครับกล่องซ่อมก็สามารถซื้อได้ครับได้เนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะมาเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นแก๊งนะครับก็สามารถใช้เงิน OC ก็ได้ IC ก็ได้นะครับนะก็แถมบ้านแก๊งไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะสามารถรีบๆเข้ามาเล่นกันได้นะสำหรับเซิร์ฟ Venta Roleplay ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับทุกคนหากใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับและอย่าลืมว่ามี whitelist ด้วยก็สามารถไปขอ whitelist ได้ที่แอดมินนะครับโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปเดือนหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมหายไปนานนะครับนี่ก็กลับมาแล้วนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม